อันนี้รูปโลกแล้ว
ครับอาจารย์
ครับเนี่ย
ครับ
ขายของ
ดาวอังคารจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
อาบาเบอร์
ขายอิน
ก็เคยไปดาว
เดี๋ยวเฮ้ยหูฟังกูเป็นไรอ่ะเฮ้ยมันหมุนเองเฮ้ย
ฮะ
มันเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาจารย์ขอโทษอาจารย์ก็ว่าไม่เสียงมันเบาผิดปกติ
เอาแมลงสาบขึ้นไปปล่อยไว้บนนั้นแหละ
เฮ้ยโอ้
ทีนี้แมลงสาบ
เอามาเลย
อาจารย์ดูเทเลฟอร์มาแน่นอน
อาจารย์ดูเทเลฟอร์มาด้วยพี่
อาจารย์ชัวร์อยู่อาจารย์
ผมตายหมดผมเลยขึ้นยานกลับมา
ครับอาจารย์
ผมก็มาเจอนี่แหละครับมนุษย์คนนี้จะตัดทรงดาวอังคารโหม่งโลกนะครับดูนะครับ
ชัวร์อาจารย์เทเลฟอร์มาแน่นอน อยู่แล้ว ว่า
ครับทรงนี้หาดูยากมากเลยครับ
ครับพอเดี๋ยวไปนึงกูเอาเซรั่มแมลงใส่ที่คอยิงก่อนปัก
รู้สึกจะเคยเป็นนักบินอวกาศเหมือนกันนะครับเพราะเขาเคยไปดาวอังคารมาแล้วเขาเห็น
ครับ
อยู่ทางสหรัฐอเมริกาดาวอังคารโหม่งโลกนี่โลกมันเล็กกว่าดาวอังคารนะครับ
จริงครับอาจารย์แน่นอนอาจารย์เคยไปมาจริง
มันจะมาโหม่งโลกนี่ ตรงนี้เราก็เอาโลกรูปโลกเราในหนึ่งเสี้ยวของดาวอังคารแค่นั้นเอง
อีลอนมัสก์เคยมากินข้าวกับอาจารย์แน่นอนเคยมาตัดผมกับอาจารย์แน่ๆ
ดูนะครับ อันนี้คือรูปโลกรูปโลกนะครับนี่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อยู่ด้านบนด้านใต้นี่ครับ
แล้วจะเหลือมาแหวนไว้ทำไมวะพี่เป็นเรื่องคุณหงิดวะ
ชอบใจมากเลย
วงโคจรไงวงโคจร
แล้วมันดาวเสาร์พี่ที่มีแหวนอ่ะ
ขยะที่รั่วเยอะที่สุดอยู่บนยานอยู่บนอวกาศและพวกนี้คือขยะมันไม่ใช่วงแหวน
อ๋อเอาอย่าอวกาศ
อ๋อ
กูบอกมึงอยู่ว่า อีลอนมัสก์อะ ตอนศึกปรึกษาโครงการ SpaceX อะน่าอาจารย์น่าจะเป็น prototype แรกๆเน็ตเนี่ยที่มึงเห็นเนี่ยมึงดูจากทรงแล้วเขาไม่น่ามีเน็ตจริงๆเขามีได้เพราะอะไร Starlink
โอ้โฮ
<laughs>
ไหวอะ
ปลาไหลหักลัง
อะไรหักหลัง
ครับ
อันไหนวะ
แล้วนะครับมีไอดอลมาขอตัดเป็นทรงพม่าง่อนไทยเชิงนะครับ พม่าง่อนไทยเชิงเนี่ยมันดูยากนะครับเนี่ย ด้านหลังนี่มันจะเป็นง่อนนะครับเนี่ย
พม่างอน
<laughs> งอน
ด้านนี้จะเป็นไทยเชิงแล้วท่านหลังนี่จะ